สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้า start to add เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอป SCBS Smart Advisor นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันนะครับสำหรับการหาข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นปัจจุบันในแอปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปค้นหาหุ้นที่เราสนใจเลยนะครับ จะกดเข้าไปหาหุ้น BTS นะครับ เราจะหาข่าวสารได้จากตรงไทม์ไลน์นะครับ นี่ครับผม ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญเขาจะขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 23 กคนะครับ จ่ายปันผล 11 สิงหาคมนะครับ ปันผล 0.16 บาทนะครับ แล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XW พร้อมกันทั้ง 3 เลยนะครับ คือวันที่ 23 กค 2564 นะครับ โอเคครับ แล้วมาดูตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือหุ้น 24 ตัวที่กองทุนเลือกลงทุนมากที่สุดนะครับ หมายถึงว่าหุ้นตัวนี้ของเรานะฮะที่เราสนใจติด 1 ใน 24 บริษัท ที่กองทุนลงทุนมากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะกดดูเลือกดูเฉพาะข้อมูลที่สนใจที่นี่เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วเราเลือกสำนักเลยครับ เราอยากดูสำนักไหน ดูข่าวของสำนักไหนนะครับสำหรับผมก็ทันหุ้นนะครับเนี่ยฮะก็จะมีข่าวสาร อันนี้คือของเมื่อวานนี่นะครับ ข่าวสารของเมื่อวาน อันนี้วันที่3นี่ครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมโอเคไหมครับ การที่เรารู้ข่าวสารนะครับ มันจะมีผลนะครับสำหรับการเลือกซื้อหุ้นหรือว่าเลือกถือหุ้น ถ้าไม่มีผลต่อราคาก็มีผลต่อจิตใจเรานะครับ ถ้ามีข่าวดีมา เราก็รู้ก่อนนะฮะ เราก็รู้เราว่า เอ้ยทำไมมันขึ้น เราก็มาดู โอ้ รู้แล้วทำไมมันถึงขึ้นนะก็มีข่าวให้เราดูนะครับ หรือบางทีนะครับ อันนี้ผมก็พูดจากประสบการณ์เล็กๆนะครับ ประสบการณ์น้อยๆที่ หลังจากที่ขึ้น XD แล้วราคามันจะร่วงลงมานะครับ เราก็ รู้ก่อนว่าวันไหนมันจะขึ้น XD เราก็ใช้โอกาสนี้นะครับ ชิ่งขายก่อนนะครับ ก่อนที่ ราคามันจะร่วง เพราะว่าก่อนที่มันจะขึ้น XD ราคามันจะ ดันให้มันสูงขึ้นไปกว่าราคาปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการ เดาเฉยๆนะครับ จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ประสบการณ์น้อยนิดของผมนี่แหละฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เราก็จะยังอยู่ในแอป SCBS Smart Advisor ของเราอยู่เหมือนเดิมนะครับ คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ